เรียนครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ จากโครงงานเรื่องถังขยะสร้างปุ๋ยค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายสุภกรสุยานาง สอง นางสาวพัชราลาภทวี สาม นางสาวพิชยาพรหมลัง สี่ นางสาวชนทิชากอบบุญ ห้า นางสาวปฏิมาพรทิพย์กุดเลาะ และดิฉันนางสาวกิติยารอดไทยค่ะ ค่ะบทที่หนึ่งบทนำนะคะ ที่มาและความสำคัญค่ะ ปัจจุบันนะคะมนุษย์ได้ประสบกับปัญหาขยะต่างๆ มากมาย รวมถึงปัญหาขยะจากเศษอาหารค่ะ ที่มนุษย์ยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นปัญหามาตั้งแต่อดีต มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปีค่ะ และอนาคตก็ยัง ปัญหาขยะจากเศษอาหารนะคะก็ยังส่งผลกระทบต่อธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมและยังส่งผลรบกวนต่อมนุษย์ เช่นการส่งกลิ่นเน่าเสียทำให้เกิดการรบกวนต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ หรือก่อให้เกิดน้ำเน่าเสียที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณนั้นๆ
มีอันประตูให้คุณนิดหนึ่งอากาศมัน
แต่ในปัจจุบันนั้นเริ่มมีการคิดค้นและทดลองเครื่องในการช่วยกำจัดขยะจากเศษอาหาร
เออ
และได้เริ่มมีการจำหน่ายเพื่อช่วยในการลดปัญหาต่างๆของธรรมชาติ
เจ็บบ่ล่ะ
และสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาต่างๆในการดำเนินชีวิต ปัญหาขยะจากเศษอาหารนั้นส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดเป็นมลพิษทางอากาศทำให้เกิดกลิ่นเน่าเสียทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกิดความรำคาญเป็นอย่างมาก ทั้งยังรบกวนบรรยากาศของสถานที่ที่น่าอภิรมย์ในบ้านหรือสถานที่นั้นๆ ให้ไม่น่าอยู่และไม่ และขยะจากเศษอาหารยังก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเราอีกด้วย เนื่องจากขยะและเศษขยะเศษอาหารเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หากเราได้รับเชื้อโรคเหล่านี้ไป อาจก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพต่างๆ มากมายได้ ดังนั้นเราจึงได้มองหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาด้านขยะจากเศษอาหาร ให้หมดไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อขจัดปัญหาเรื่องกลิ่นที่เน่าเหม็น รบกวนเราและยังนำ ยังนำขยะจากเศษอาหารเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนาถังขยะสร้างปุ๋ย สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของถังขยะสร้างปุ๋ยค่ะ ตัวแปรที่จะศึกษา ตัวแปรต้นถังขยะสร้างปุ๋ย ตัวแปรตามปุ๋ยที่ได้จากขยะอินทรีย์ ตัวแปรควบคุม ปริมาณอาหารที่ใส่และปริมาณขี้เลื่อยค่ะ สมมติฐาน ถังขยะสร้างปุ๋ยสามารถเปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้กลายเป็นปุ๋ยได้ ขอบเขตการศึกษา สถานที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ระยะเวลาใช้เวลาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิยามเชิงปฏิบัติการ ถังขยะสร้างปุ๋ยหมายถึง อุปกรณ์หรือภาชนะที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการเปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้กลายเป็นปุ๋ย เช่น เศษอาหาร เศษผักผลไม้ ใบไม้ และอื่นๆ ประสิทธิภาพหมายถึง เพื่อเปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้เป็นปุ๋ย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้สร้างและพัฒนาถังขยะสร้างปุ๋ย สอง ได้ปุ๋ยจากการแปรสภาพของเศษอาหาร ใช้กับผักสวนครัวครัว สาม ได้ลดปริมาณขยะอินทรีย์ที่เกิดจากเศษอาหารที่เน่าเสีย
อ่าเลื่อนยาวๆไปเลยครับผมไปบทที่สามเลยครับ
กลัวหมายถึง
ครับสำหรับบทที่สามวิธีดำเนินการนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำถังขยะสร้างปุ๋ยนะครับหนึ่งปั๊มออกซิเจนนะครับเหล็กฉากเหล็กตัว L มอเตอร์นะครับ ถังพลาสติกท่อเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วนะครับท่อ พี วี ซี ตรงนะครับขนาดสามทับสี่นะครับท่อ พี วี ซี สามทางนะครับขนาดหกหุนนะครับฝ้าฝา ฝาขอบฝาฝาขอบท่อนะครับขนาด สามทับสี่นะครับสายไฟลูกปืนตุ๊กตานะครับ ในการขั้นตอนการทำนะครับนำเหล็กฉากนะครับทำโครงมาวัดขนาดนะครับให้ตามตามจำนวนนะครับข้อสองนะครับมีวิธีการทำถังขยะสร้างปุ๋ยนะครับเจาะรูด้านบนด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ ของถังพลาสติกและกรีดด้านข้างด้านข้างคือตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทำแกนกลางถังขยะสร้างปุ๋ยนะครับตัดท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเจาะรูเพื่อระบายอากาศนะครับ ข้อที่สี่นะครับนำตัวถังขยะนะครับแกนกลางและท่อ พี วี ซี ประกอบเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับติดตั้งชุดปั๊มชุดปั๊มออกซิเจน และมอเตอร์เข้ากับ ตัวท่อเหล็กนะครับ วิธีการทดลองนะครับหนึ่งเตรียมถังขยะสร้างปุ๋ยนะครับสองใส่ขี้เลื่อยลงไปในถังขยะสร้างปุ๋ยนะครับ สามนำเศษอาหารใส่ลงไปในถังที่มีขี้เลื่อยนะครับสี่เสียบปลั๊ก ให้ถังขยะสร้างปุ๋ยทำการปั่นเป็นเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและข้อห้าครับ
ขอเบิ่งแหน่
สังเกตและบันทึกผลการทดลอง
บุตร
ค่ะ
ข้อสี่
เฮ้ยข้อมูลมีอยู่นะ
บทที่สี่ผลการดำเนินการ
ข้อมูลมีอยู่ตลอดนะ
ผลการดำเนินการการทำงานของเครื่อง
ถ้าเอามาแต่ของ ถ้าเอามาแต่ของกูอะ
ถังขยะสร้างปุ๋ย วิธีการใช้เมื่อเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์มอเตอร์ก็จะทำงานตามรอบ
รุ่นใหม่ก็
ซึ่งความเร็วมอเตอร์จะอยู่ที่ สิบห้ารอบต่อนาที
สิบปี
ภายในถังขยะจะมีท่อ พี วี ซี ที่ประกอบเข้ากับท่อเหล็ก ที่ใช้ในการกวนเศษอาหารและขี้เลื่อย
กูไม่รู้แต่ว่า
ให้ผสมเข้ากันตามเวลาที่กำหนดคือ
เพื่อนเขาเปลี่ยนอาหาร เพื่อนเก็บรหัสแล้ว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีแล้ว
ตารางผลการดำเนินการและการทดลอง
มันก็ไม่ใช่
หก ชั่วโมง
ไอ้
จากการสังเกตพบว่าเศษอาหารกับขี้เลื่อยผสมกันได้ไม่ดีเท่าที่ควร และยังมีความชื้นอยู่มาก สิบสอง ชั่วโมง จากการสังเกตพบว่าเศษอาหารกับขี้เลื่อยเริ่มผสมกันได้ดีขึ้นและมีความชื้นที่น้อยลง สิบแปด ชั่วโมง จากการสังเกตพบว่าเศษอาหารกับขี้เลื่อยเริ่มผสมกันได้ดีขึ้นและไม่มีความชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากการสังเกตพบว่าเศษอาหารกับขี้เลื่อยผสมกันได้สมบูรณ์และไม่มีความชื้นค่ะ
ค่ะสำหรับบทที่ห้านะคะ สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะค่ะ การประดิษฐ์ถังขยะสร้างปุ๋ยเพื่อย่อยสลายขยะประเภทเศษอาหารโดยมีลักษณะเด่นดังนี้ค่ะ สามารถย่อยสลายเศษอาหารได้ปริมาณไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัมต่อชั่วโมงค่ะ และสามารถย่อยสลายขยะอินทรีย์ได้ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเป็นการย่อยสลายที่ค่อนข้างเร็วค่ะ ข้อดีของเราคือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น การทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อสร้างผลผลิตใช้ในการ จัดการสิ่งแวดล้อมที่เน่าเสียเป็นต้นค่ะ การทด การทดสอบประสิทธิภาพของถังขยะสร้างปุ๋ย ได้ดำเนินการทดสอบการย่อยเศษอาหารของถังขยะสร้างปุ๋ยจำนวน สาม ครั้งต่อวันค่ะ วันละ หก ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเราจะใส่เศษอาหารกับขี้เลื่อยในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ค่ะ แล้วก็ปิดฝาทำการทดลองค่ะ อภิปรายผลการดำเนิน อภิปรายผล ดำเนินการ จากการดำเนินงานโครงงานเรื่องถังขยะสร้างปุ๋ย ทำให้สามารถทราบได้ว่าถังขยะสร้างปุ๋ยสามารถเป็นต้นแบบของเครื่องเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นปุ๋ย โดยใช้ระบบไฟฟ้าเป็นการเป็นตัวสั่ง งานของเครื่องค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ถังขยะสร้างปุ๋ยสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ที่มีไฟฟ้า สอง ถังขยะสร้างปุ๋ยที่ผลิตขึ้นมาสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดใช้ให้ชิ้นงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่าอันดับแรกนะอันดับแรกสิ่งที่เราควรควรแต่ละกลุ่มฟังนะฮะแต่ละกลุ่มสิ่งที่แรกควรจะปรับก็คือการอภิปราย การอภิปรายเนี่ยเราต้องอภิปรายในส่วนของผลเราเสร็จปุ๊บเราต้องอ้างอิงทฤษฎีด้วย อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นกลุ่มนี้พูดถึงอ่าลองไปที่อภิปรายนิดนึงครับ อ่า อภิปราย ปึ๊บเนี่ยจากอภิปรายเพราะว่า ทราบได้ว่าถังขยะสร้างปุ๋ยสามารถเป็นเครื่องต้นแบบเปลี่ยนเศษขยะปุ๋ยโดยใช้ระบบอ่าเราต้องไปไปดูด้วยว่าทฤษฎีของมันเกี่ยวกับอะไรเช่นสอดคล้องกับ กระบวนการย่อยโดยใช้แก๊สออกซิเจน เข้าใจความหมายไหมฮะก็คือเราต้องไปเอาทฤษฎีในบทที่สองเข้ามาจับในการอภิปราย เข้าใจความหมายไหม คือคำว่าอภิปรายเนี่ยอภิปรายก็คือมันเกิดผลอย่างไรแล้วก็สอดคล้องกับหลักทฤษฎีอย่างไรมันถึงมันถึงจะเรียกว่าการอภิปรายผลโอเคเนาะดังนั้นแต่ละกลุ่มต้องต้องไปจับตรงนี้ด้วยนะ ต้องเพิ่มนะฮะตรงอภิปรายนะฮะโดยเฉพาะเราจะต้องเอาไปลงห้าบทนะครับดังนั้นฝากพวกเรานิดนึงว่าพออภิปรายได้ได้ผลมาเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องอภิปรายต่อเนื่องว่ามันสอดคล้องกับหลักทฤษฎีอย่างไร นะครับเข้าใจไหม ฝั่งนี้เข้าใจไหมครับเข้าใจอยู่เนาะเพราะว่าของเราจะมีแค่แค่พูดว่าผลเฉยๆนะพูดว่าผลเฉยๆแต่ยังยังลืมไปว่าไอ้ผลที่มันเกิดขึ้นมันสอดคล้องกับทฤษฎีในเชิงวิชาการเนี่ยอย่างไรนะแต่เราต้องไปปรับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับอ่ะใครจะถามครับเชิญครับ
หนูค่ะ
อ่ะเชิญครับกลุ่มที่
กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองครับเชิญครับ
ระหว่างเอาเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยกับซื้อปุ๋ยเลยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน
อืม เพื่อนถามว่าระหว่างเอามาใส่ทำตรงนี้ กับซื้อปุ๋ยเลยเนี่ยอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน
ก็เอาเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยเลยจะคุ้มค่ากว่าค่ะเพราะว่าเศษอาหารเนี่ยเราก็มีอยู่ทุกๆบ้านอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยเครื่องถังขยะสร้างปุ๋ยนี่ก็แต่ละวันก็ตกวันละประมาณสองบาทเองค่ะค่าไฟ
อ๋อแต่ละวันสองบาทอันนี้ค่าไฟ
เฉลี่ยตกวันละ
ก็ก็ไม่ถือว่าเยอะ ก็ไม่ถือว่าเยอะแล้วแล้วรอบหนึ่งมันสร้างปุ๋ยได้เยอะไหม
สองกิโลกรัมค่ะ
สองกิโลกรัม
ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่า
อ๋อแต่ แล้วไงต่อสองกิโลกรัมเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบอีกนึงคือปุ๋ยที่ได้เรายังไม่รู้ว่า เรายังไม่รู้ว่าจำนวนไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมมันมีเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราเอาลงไปใส่ใช่ไหม ดังนั้น เอ่อเราอาจจะตอบได้ว่ามันเป็นเป็นลักษณะของปุ๋ยเชิงอินทรีย์เนาะที่ไม่มีผลต่อ การรับประทานเนาะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็อาจจะ อาจจะราคาก็คนละแบบกันใช่ไหมฮะดังนั้นก็ ตอบค่อนข้างยากไหม อ่าแต่ถ้าเรามองในมิติของความปลอดภัยของ ที่มีผลต่อผู้บริโภคใช่ไหมฮะในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์ต้อง
มัน
คุ้มค่ากว่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพราะเราใช้เศษอาหารจาก การที่เราบริโภคในทุกๆวัน
อ่าโอเคมันก็จะมีความคุ้มค่าในส่วนตรงนี้แหละอ่าอ่าเชิญครับกลุ่มต่อไป เชิญครับ
อ่า
อ๋อฝั่งนี้ก่อน
ในการสร้างเครื่องนี้อ่าขั้นตอนไหนที่ยากคิดว่ายากที่สุดเหรอครับ
อ่ะ
เออ
ก็น่าจะเป็นอ่าการต่อสายไฟนะครับ <laughs> ต่อสายไฟ เพราะว่าถ้าเราต่อผิดขั้วเนี่ย มอเตอร์ก็จะหมุนผิดทางเลยครับ จากที่อาจจะเป็นทวนเข็มก็จะเป็นอ่าตามเข็มเลยครับ
ดีอย่างหนึ่งคือต่อผิดแล้วมันมันไม่มี มันไม่ใช่มีการต่อผิดหรอกมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเขาทำวงจรไว้ให้ให้ต่อที่เราต้องการแต่เผอิญว่าเราต้องการแบบนี้แต่เราต่อผิดแบบ
ผิดแบบ
ใช่ไหมฮะต่อผิดแบบนะครับก็ คือมอเตอร์สมัยใหม่มันมันมันไม่ค่อยไหม้เนาะอ่าเพราะว่ากระแสไฟที่เราจ่ายมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนั้นถ้าเราต้องการหมุนแบบไหนเราก็ต้องไปดูคู่มืออันนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการทำทำชิ้นงานก็คือต้องดูคู่มือประกอบยิ่งถ้าเป็นพวกมอเตอร์ที่มีที่เขามีคู่มือเขาอาจจะไม่ให้คู่มือทาง ไม่ให้คู่มือของพวกเรามาทำเป็นเอกสารใช่ไหมแต่ว่าเขาอาจจะมีแปะไว้ตรงลิงก์ที่เขาขายใช่ไหมฮะอ่านั่นก็คือคู่มือเบื้องต้นในการใช้อ่าโอเคครับกลุ่มต่อไปครับเออไม่ใช่กลุ่มอ่าเชิญครับ
ถังขยะสร้างปุ๋ยนี้มีความทนทานต่อการใช้งานในระยะยาวมากแค่ไหนคะ
อ่าระยะเวลาในการใช้งาน
คำถามได้ไหม
ระยะเวลาในการใช้งานว่ามันมีความคุ้มค่าไหมมันใช้ได้นานขนาดไหน
อ่าอันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราจะทำการหมักเศษอาหารนะครับเราก็ อ่า อ่า
มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาการทำความ
ทำการ
ใช่ค่ะหลัง
สะอาดด้วยค่ะ
ว่ามัน
หลังจากการใช้งาน คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสองปีค่ะ เพราะว่าโครงสร้างที่เราใช้เป็นถังพลาสติกที่มีขนาดที่หนาพอสมควรแล้วก็เป็นเหล็กในโครงสร้างเป็นเหล็กค่ะ คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสองปีค่ะ
อืม
แต่
ก็
อืม
เพราะว่าอ่า
อยู่ที่การใช้งานค่ะ
เพราะในการทดลองของเราก็ไม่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 บ่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราแบ่งช่วงครับคือซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะทดลองหกชั่วโมงนะครับหกชั่วโมงก็แบ่งช่วงช่วงละสองชั่วโมงครับ
รอบหนึ่งได้กี่กิโลนะปุ๋ยอะ
สองเอาไม่ต่ำ
ขั้นต่ำสองกิโล
ขั้นต่ำสองกิโล
ใส่มากกว่านี้ก็ได้
สองกิโลเนี่ยคือประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งแบ่งเป็นละ แบ่งเป็นช่วง อ่าดังนั้นสองกิโลก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราใช้ปุ๋ยเยอะไหม อ่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเยอะเราอาจจะผลิตเยอะหรือแล้วแต่ช่วงที่เราใช้ และอย่างหนึ่งคือตัวไหนที่จะมีโอกาสได้พังง่ายกว่าเพื่อน
มอเตอร์ครับ
อ่ามอเตอร์เพราะมอเตอร์มันถ้าหมุนเยอะมันก็มีความร้อนใช่ไหมฮะดังนั้นการ save มอเตอร์ก็มีส่วนสำคัญบางคนอาจจะเลือกเลือกที่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอาจจะไม่ใช่สามวันแต่อาจจะขยายเป็นสักหกวันวันละสี่ชั่วโมงหก สี่ ยี่สิบสี่เงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถนอมด้วยวิธีการใดอ่าโอเคครับเหลือกลุ่มไหนยังไม่ถามครับ เชิญครับ โอ้นี่เขาถามไม่ธรรมดาเลย
ระหว่างการหมักปุ๋ยแบบนี้กับการ หมักปุ๋ยแบบธรรมดานี่แบบไหนมันจะส่งผลดีกว่ากัน
เอ่อการหมักปุ๋ยแบบนี้ส่งผลดีกว่าค่ะ เพราะว่า เอ่อโครงงานของเรานะคะได้ติดตั้งปั๊มออกซิเจนเข้าไปด้วยค่ะ มันจะเป็นการหมักแบบใช้ออกซิเจนค่ะ
ระงับกลิ่นครับระงับกลิ่น
ก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นแล้วก็จะทำให้ย่อยได้สมบูรณ์มากขึ้น
เอ่อครูไม่ได้ยินคำถามเพื่อนอ่าลองลองคำถามทวนคำถามเลย อ่าหันหน้ามาหาครูครูอยากยิงคำถามครูได้ยินคำตอบอยู่แต่ครูอยากยิงคำถาม
ระหว่างการหมักปุ๋ยแบบธรรมดากับการหมักปุ๋ยโดยใช้เครื่องนี้ แบบไหนส่งผลดีกว่ากัน
อ๋อ อ่าโอเค thank you thank you อ่าหมักแบบธรรมดา ธรรมดานี่คำว่าธรรมดานี่ก็คือกองไว้เฉยๆใช่ไหม หรือยังไง
ขยับเปลี่ยนหรือเปล่า
ใช่ไหมกองไว้เฉยๆใช่ไหม
เอาวางไว้เฉยๆใช่ไหม
ใส่ถัง
ใช่กูตอบไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ใช่เนาะอ่า
ตอบไม่
อ่า เอาวางเฉยๆกับในเครื่อง อ่าเพื่อนตอบว่าตอบว่ายังไงนะเอาไปอย่างนี้
ตอบว่าอ่าใช้เครื่องดีกว่าค่ะ เพราะว่าเครื่องของเราได้มีการติดตั้งปั๊มออกซิเจนเข้าไปค่ะทำให้สามารถย่อยสลายได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ
อืมนอกจากที่เราใส่ออกซิเจนถ้าเรากองไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ออกซิเจนเหมือนกันนะแต่ความต่างคือ
แต่ออกซิเจน
แต่ความต่างคือ
แต่เรามีการกวน
ออกซิเจนมันจะอยู่แค่ข้างบนค่ะ
อ่าแต่ของพวกเรามันจะเป็นไงด้วย
มี
กวนด้วยค่ะทำให้
ตัวปั่น
อ่ามันจะเป็นตัวหมุนใช่ไหมอ่าแล้วพวกเราใส่อะไรด้วย
ออกซิเจนมันเข้า ไปคิดเลย
ใส่ขี้เลื่อยทำไมถึงใส่ขี้เลื่อย
เพราะว่าขี้เลื่อยมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นครับ
อ่าซับความชื้นและ มันดูดซับกลิ่นได้ไหม
และเหมาะเหมาะอ่าเหมาะอ่าใช่ครับ
ดูดซับกลิ่นได้ไหม
เหมาะกับการอ่า อ่าหมักกับเศษอาหาร
คำถามคือขี้เลื่อยดูดซับกลิ่นได้ไหม
ดูได้ครับดูได้
ดูดได้
บอสถามแล้วตอบมันแล้วไง
ก็เริ่มงงแล้ว อ่าหมดแล้วยัง อ่าหมดแล้วปรบมือให้เพื่อนด้วย